สวัสดีครับ มาออกกำลังกายโดยการวิ่งครับ วันนี้จะวิ่งด้วย speed นะครับที่เร็วขึ้นกว่าปกตินะครับ โปรดติดตามครับ มีเงินมีทองมากมายก็ไม่มีความหมายถ้าร่างกายไม่แข็งแรง เสียเหงื่อให้กีฬาดีกว่าเสียน้ำตาให้ยาเสพติด กีฬาสร้างคน คนสร้างชาติ วิ่งออกกำลังกายแล้วเหงื่อไหล ดีกว่าวิ่งตามใครแล้วเสียน้ำตา เพิ่งเริ่มต้นวิ่งอาจใช้เวลาไม่ดี แต่เริ่มชอบเธอนี่อาจใช้เวลาไม่นาน ทุกการแข่งขันมีการแพ้การชนะ แต่ผู้ที่ชนะเป็นผู้ที่ไม่เคยยอมแพ้ อย่าไปกลัวความดำ เพราะมันคือวีรกรรมของนักกีฬา เห็นหุ่นทรงหมี ลงสนามแต่ละทีพลิ้วนะจ๊ะจะบอกให้ วิ่งแข่งไม่เคยแพ้ แต่เถียงแม่ไม่เคยทัน เรื่องวิ่งแข่งลงได้แค่มินิ แต่เรื่องกินนี่มาราธอน ครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ